คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับยายแต้วครัวคำโตโตอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีถนอมกล้วยน้ำว้าเอาไว้ทานได้หลายๆเดือนรวมทั้งวิธีทำให้กล้วยหอมสุกช้าลงมาฝากทุกๆท่านค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปค่ะ สำหรับวิธีเลือกกล้วยที่จะนำมาถนอมก็เลือกเอาที่ค่อนข้างสุกหน่อยนะคะ ถ้าหากมีสีเขียวปนอยู่แบบนี้ก่อนที่เราจะทานก็ต้องนำไปบ่มไว้ก่อน1คืนค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีแรปหรือว่าถ้าหากท่านไหนไม่มีก็ใช้พลาสติกหรือว่าฟลอยด์ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีกระดาษเอาไว้สำหรับห่อกล้วยค่ะ พอได้กล้วยมาแล้วก็มาฉีกกล้วยออกจากหวีแบบนี้ค่ะไม่ต้องเฉือนตรงหวีออกนะคะเพราะว่าส่วนตรงนี้ก็จะช่วยเลี้ยงให้กล้วยสุกช้าลงค่ะ พอแบ่งกล้วยออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำแรปมาห่อที่ขั้วของกล้วยแบบนี้ค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้อากาศเข้านะคะกล้วยก็จะได้สุกช้าลงค่ะ จากนั้นก็นำกระดาษมาห่อไว้เพื่อป้องกันไม่ให้กล้วยช้ำค่ะและเพื่อไม่ให้เปลือกกล้วยแห้งเกินไปเวลาเราปอกก็จะได้ปอกง่ายๆค่ะ แล้วก็เก็บใส่กล่องไว้ กล้วยเยอะเกินไปปิดฝากล่องไม่ได้ก็จะใช้พลาสติกห่อค่ะ ก่อนจะห่อด้วยถุงพลาสติกก็นำกระดาษมาคลุมไว้ก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็นำไปแช่ในตู้เย็นในช่องปกติค่ะหรือว่าช่องแช่ผักก็ได้นะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยถนอมกล้วยน้ำว้าให้ทานได้นานๆหลายๆเดือนเลยค่ะ และอีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นวิธียืดอายุของกล้วยหอมให้สุกช้าลงค่ะ เวลาเราซื้อมาหลายๆลูกแบบนี้ส่วนใหญ่เราก็จะทานไม่ทันก็จะดำช้ำเสียก่อนค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับกล้วยหอมลูกไหนที่เราจะทานทีหลังก็นำแรปมาปิดที่ขั้วไว้แบบนี้ค่ะเพื่อไม่ให้โดนอากาศภายนอกกล้วยก็จะสุกช้าลงค่ะแล้วเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องหรือว่าบนโต๊ะกับข้าวกล้วยก็ค่อยๆสุกเราก็จะทานได้ทันค่ะ และอีกวิธีหนึ่งจะเลือกห่อขั้วของกล้วยทีละลูกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าถ้าหากบ้านไหนทำขนมก็นำไปแช่ในตู้เย็น 2-3 เดือนโดยที่กล้วยไม่เละ ก็จะมีช้ำบ้างแต่ก็ไม่เละแล้วก็ไม่มีน้ำเยอะเหมือนที่อยู่ในอุณหภูมิห้องค่ะ และนี่ก็ครบ 2 เดือนแล้วนะคะสำหรับการแช่กล้วยน้ำว้าในตู้เย็นในช่องอุณหภูมิปกติค่ะ มาดูหน้าตาของกล้วยน้ำว้ากันนะคะ เนี่ยค่ะสีของเปลือกกล้วยก็จะดำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาปอกกล้วยดูเนื้อข้างในกันค่ะ เนื้อของกล้วยไม่มีช้ำแล้วก็ดำเลยนะคะ สีของเนื้อกล้วยก็ยังขาวเหมือนใหม่อยู่เลยค่ะ ตอนที่ซื้อกล้วยมากล้วยมีสีเขียวปนอยู่จะบ่มไว้ด้านนอก1คืนค่ะ เพื่อเพิ่มความหวานให้กล้วยก็เวลาทานจะได้มีรสชาติอร่อยๆค่ะ แล้วมาดูเนื้อของไส้กล้วยอีกทีค่ะ เนี่ยค่ะไม่มีความช้ำเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีถนอมกล้วยน้ำว้า แล้วก็ยืดอายุของกล้วยหอมให้สุกช้าลงค่ะ ไม่ว่าจะนำไปทำเมนูไหนๆก็ยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ก็ลองไปทำวิธีนี้กันดูนะคะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ